ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศฝนตกแล้วหลังจากฝนตกทรายก็ไปที่นานะคะ เพื่อไปดูว่ามีน้ำไหม เพราะว่ารอฝนมานานแล้วนะคะ และวันนี้ก็มีคุณยายเอาผ้าไหมบ้านมาให้ขายสามชิ้นนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนหมดเลย เป็นงานโบราณนะคะ สวยมาก ช่วงนี้ต้องหาเงินซื้อปุ๋ยนะคะ เพราะว่าชาวนานั้นต้องอาศัยดินฟ้าอากาศ และตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานหางกระรอกนะคะ เป็นไหมควบมีความหนาแน่นมาก เนื้องานสวย เนื้อหนานะคะ ชิ้นนี้เป็นไหมบ้านพุ่งยืนเลยนะคะ ความยาวมาตรฐาน เนื้องานจะสวยมากๆค่ะ จะมีสองสี สีขาวสีเขียวผสมกันก็จะมีความเงานะคะ ถ้าเจอแดดก็จะเปลี่ยนอีกสีหนึ่ง เป็นงานที่สวยนะคะ เป็นงานหางกระรอก เป็นงานไหมบ้านตีเกลียวนะคะ ไหมหางกระรอกนั้นถือว่าเป็นไหมที่ทำยากเช่นกันนะคะ เพราะว่าต้องมีการตีเกลียวเสร็จแล้วจึงจะทอได้ ใช้สองสีในการตีเกลียวนะคะ ก็จะมีสีเหลืองกับสีเขียวออกมานั้นก็จะมีความเงา จะออกสีเขียวและก็สีเหลืองนะคะ ถ้าเจอแดดก็จะมีการเปลี่ยนทุกสถานการณ์นะคะ สำหรับสีสันของหางกระรอกนะคะ งดงามมากๆ เป็นไหมบ้านเส้นเล็กนะคะ เรียกว่าไหมเนื้อนะคะ ชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานไม่แพงมาก ช่วงนี้เป็นงานที่ไม่แพงจริงๆนะคะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ทรายก็มีแล้วนะคะชิ้นหนึ่ง วันนี้ก็จับไปคนละสีกัน ใครสนใจอยากเก็บหรือว่าอยากเอาไปใช้งานก็สามารถสั่งได้ค่ะ หายากนานๆก็จะมีไหมบ้านจากชุมชนมาขายนะคะ ช่วงนี้หาเงินซื้อปุ๋ยนะคะ เพราะว่าข้าวกำลังได้ฝนนะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นงานผ้าไหมสามตะกอนะคะ เรียกว่าลายสาคูเล็ก เป็นลายโบราณนะคะ ชิ้นนี้จะไม่ค่อยมีนะคะในปัจจุบัน เป็นไหมบ้านพุ่งยืนเลยนะคะ ความยาวมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร เนื้องานสวยนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นไหมบ้านเช่นกันนะคะ จากชุมชนของทรายเองของคุณยายนะคะ ก็จะมีคุณยายหลายคน ส่วนใหญ่แล้วจะทอผ้าไหมเก็บไว้นะคะ เมื่อเดือดร้อนก็จะมีการเอามาขายนะคะ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าจะมีเก็บผ้าไหมแต่ละบ้านนั้นก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับไหมบ้านด้วยแล้วก็ทอเองด้วยนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็น งานโบราณนะคะ สนใจก็ทักมา ความยาวมาตรฐานนะคะ เนื้องานก็สวยตามสีนี้เลยนะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้ออ่าเพราะว่าทรายขายผ้าไหม อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผ้าไหมก็ถามได้นะคะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามได้สำหรับผ้าไหมนะคะสำหรับราคาก็พูดคุยกันได้ เนื้องานสวยนะคะ อยากให้ เอฟ ซี เอาไปเก็บไว้นะคะ น่าสนมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นงานไหมบ้าน แล้วก็เป็นงานโบราณด้วยหายากเช่นกัน ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะสำหรับลายนี้เรียกว่าลาย ลายสาคูเล็กนะคะ ลายโบราณนะคะ เนื้องานก็สวยสีสัน ผ้าไหมทุกชิ้นนั้นทรายก็จะอาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรีนะคะ ด้วยความเต็มใจสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปของทรายนะคะ ขอบคุณอย่างมาก เดี๋ยวไปชมในชิ้นที่สามต่อไปนะคะ ความงามในชิ้นที่สามก็จะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งยืนเช่นกันนะคะ วันนี้ทรายก็ได้รับมาสามชิ้นนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะ เรียกว่าลายโฮนะคะ ซึ่งเป็นราชินีแห่งผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์นะคะ เนื้องาน สวยมากค่ะ หนาแน่นมากๆ สีสันก็สวยด้วยนะคะ งดงามมากๆค่ะ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ความยาวมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร เนื้อแน่นหนามากๆค่ะ น่าสนใจมากๆค่ะ ทรายก็ชอบอางานที่เป็นไหมบ้านนะคะ ยิ่งเป็นงานโบราณเก่าเก็บถือว่าเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็มีเส้นที่เล็กนะคะ และทำให้ใส่แล้วนุ่มสบายด้วยสำหรับไหมบ้านนะคะ เนื้องานแน่นหนามากๆค่ะ แต่ว่าสนใจก็สามารถพูดคุยกันได้ ทักทายถามได้นะคะ ทรายก็จะอาบน้ำยาเย็บเก็บริมทำนิ่มส่งฟรีนะให้นะคะ เนื้องานสวยจริงๆ แน่นหนามากๆนะคะ ผ้าไหมโฮราชินีแห่งผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ดูช้าๆแล้วชัดๆนั้นก็จะเห็นความงดงามนะคะ เพราะว่าผ้าโฮนั้นจะใช้กระสวยเยอะมากสำหรับการทอนะคะ เพราะว่ามีหลายสีนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ทำยากด้วย สนใจก็ทักมานะคะ ใครอยากได้ผ้าไหมราชินีแห่งจังหวัดสุรินทร์ก็คือผ้าไหมโฮลนะคะ งดงามมากๆ เป็นงานเก่าเก็บเช่นกันนะคะ งานของคนโบราณนั้นก็จะมีความละเอียดและก็สวยงามมากๆค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ ผ้าไหมโฮนั้นเป็นผ้าไหมประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นราชินีแห่งผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์งดงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้เดี๋ยวไปดูว่าทรายทำอะไรต่อนะคะ ช่วงนี้หลังจากที่ถ่ายทำคลิปทรายก็จะมาแต่ง นางแบบให้กับนางงามของทรายนะคะ นางงามจะใส่ผ้าไหมสามชิ้นวันนี้ก็ทำไปเพื่อความสนุกสนานนะคะ ก็ไม่มีอะไร วันนี้ฝนตกบรรยากาศดีมากๆ ทรายก็เลยจับนางงามแต่งชุดผ้าไหมนะคะ ดูแล้วก็น่ารักดีนะคะ ถ้าเป็นคนก็คงจะเอาส่งประกวดได้นะคะ แต่ว่าเป็นหุ่นก็ได้แค่แต่งให้เขานะคะ งดงามมากๆสำหรับผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์นะคะ สนใจก็ทักทายมาได้ มีอะไรก็ถามได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็เอาอะไรที่สบายๆมาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ บรรยากาศนอกบ้านและก็บรรยากาศในบ้านด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ อยู่บ้านถือว่าเราพักผ่อนอยู่บ้านทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมนะคะ ป้องกันตัวเอง และการอยู่บ้านดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็มาดูนางงามของทรายนะคะ ทำอะไรที่มีความสุข ก็ทำไปไม่ให้ใครเดือดร้อน เราก็โอเคแหละ และขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงสู้ๆกันต่อไปนะ